จบชีวิตคู่ 11 ปีขอไม่พูดถึงอดีต ชีวิตหลังหย่าแอนนา นาตาชากลายเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว คงความสวยระดับตำนานด้วยวัย 54 หากย้อนไปเมื่อ 20-30 ปีก่อน วงการนางแบบเมืองไทยอาจจะยังไม่ได้เฟื่องฟูมากนัก แต่ในยุคนั้น ชื่อของนางแบบสาวแอนนา นาตาชาเปลี่ยนวิถี กลับเป็นที่รู้จักและโด่งดังมาก ด้วยความสวยเด่นมีสไตล์ผิวขาวละเอียด หน้าคมแบบสาวอิสลาม แต่ยิ้มหวานจับใจ อีกทั้งรูปร่างที่สูงเพรียวขายาว กิริยาอ่อนหวาน หลายคนจึงขนานนามให้เธอว่านางฟ้าแอนนา นาตาชาก้าวขึ้นมาเป็นนางแบบตั้งแต่ช่วงที่เธอศึกษาปริญญาตรีคณะมนุษยศาสตร์เอกภาษาอังกฤษมหาวิทยาลัยหอการค้า ซึ่งเธอก็ได้รับการคัดเลือกเป็นดาวมหาวิทยาลัยในช่วงที่เข้าศึกษาชั้นปีที่ 1 ด้วย เรียกว่าความสวยเจิดจ้ามาตั้งแต่วัยเรียน ถึงเวลาจะผ่านไป แต่อดีตนางแบบตัวแม่อย่างนาตาชาก็ดูแลตัวเองอย่างดีมาตลอด จึงคงความสวยเป๊ะ ทั้งใบหน้าและรูปร่าง กระทั่งถูกคว้ามาเป็น brand ambassador ให้กับสถานเสริมความงามแห่งหนึ่ง และมีผลงานแฟชั่นอยู่บ้างประปราย รวมถึงการมาเป็นหน้ากากนางฟ้า โชว์น้ำเสียงในรายการ ปัจจุบันเธอมีอายุ 54 ปีแล้ว แม้ในวันที่ต้องผ่านมรสุมชีวิตรักและการหย่าขาดกับอดีตสามีไปเมื่อต้นปี 2562 แต่บอกเลยว่าเธอยังคงความสวยดูแพงไม่เปลี่ยนไปจากอดีตเลยด้านครอบครัวกับตุ้ย ธีรภัทร์ยอมรับว่าทั้งคู่ได้ตัดสินใจจบชีวิตคู่ 11 ปีด้วยการหย่าร้างกันแล้ว โดยให้เหตุผลว่าทัศนคติและมุมมองในการใช้ชีวิตที่อาจจะไม่สอดคล้องกัน พร้อมยืนยันว่าไม่มีเรื่องมือที่ 3 เข้ามาเกี่ยวข้องแน่นอน แน่นอนว่าทั้งคู่มีลูกชายด้วยกันคือน้องไตตันซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบเลี้ยงดูมาจนถึงทุกวันนี้ พี่ตุ้ย ธีรภัทร์เขาได้เข้ามาช่วยอะไรไหม แอนนาได้บอกว่าไม่ขอตอบไม่พูดถึงดีกว่า คือเราก็แฮปปี้กับการอยู่กับน้องสองคน เหนื่อยด้วยค่ะ ตอนนี้น้องก็อยู่กับเราตลอดไม่ได้ไปหาตุ้ยเลย ทางด้านตุ้ยก็ยังเดินอยู่บนเส้นทางบันเทิง ทั้งงานบริหารคลื่นวิทยุ นักร้องนักแสดง อย่างไรก็ตามสำหรับตุ้ยและนาตาชาได้เข้าพิธีแต่งงานด้วยกัน โดยในวันแต่งงาน ตุ้ยให้สัมภาษณ์ว่านาตาชาคือเจ้าสาวในฝันของเขา ขณะที่นาตาชาเล่าถึงความประทับใจในตัวคนรักของเธอว่า เขาเป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วมีความสุข เขามีอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าจะสนุกกับเขาได้ตลอดไป ความรักของตุ้ยแอนนาที่เริ่มคบหากัน ตุ้ยได้เจอแอนนาในงานแฟชั่นและรู้สึกชอบ ทำให้สานสัมพันธ์จากนั้นมา ซึ่งมีคนตาดีเห็นทั้งคู่สวีทกันย่านถนนข้าวสาร คบหาดูใจกันมา 4 ปีในช่วงต้นปี 2551 ก็มีข่าวแพร่ออกมาว่าทั้งคู่ซุ่มมั่นกันแบบเงียบๆที่บ้านในต่างจังหวัด โดยมีผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายร่วมพิธีพร้อมหน้า ต่อมาปลายปีทั้งคู่ก็จัดงานเลี้ยงฉลองมงคลสมรส โดยมีเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงและนางแบบมาร่วมแสดงความยินดีกันมากมาย